สวัสดีจ้า พบกับช่องปันสุข วันนี้ลาวพัฒนานะคะ ใบแรกแอดบักหำน้อย รูด 1 เด่น 1 13 14 134 เด้อจ้า แอดบักหำน้อย แอดบักหำเนี่ยน้อยงวดที่แล้วเพิ่นหลุดเด้อจ้า เพิ่นให้เด่น 5 มันหลุดจ้ะ หวยออก 9 เนาะ 90 กับ 11 งวดที่แล้ว ใบนี้ 49 61 40 49 61 69 เพิ่นก็สิเด่นชนกันกับแอดบักหำน้อยก็คือ 1 เด้อจ้ะ 16 61 14 บ่ ใบนี้แอดฟินิกซ์เด้อจ้ะ เพิ่นรูด 7 เพื่อนๆ ชอบเลขอะไรจับใส่นะครับ เพิ่นว่าจับใส่ 7 ได้เด้อจ้ะ ถ้ามัก ถ้ามีเลขเด่น รูด 3 แอดกุ้งพารวย 37 63 90 60 68 00 รูด 3 จ้ะ กุ้งพารวย ผู้เฒ่าเมืองอุบล 03 18 เลขสองตัวกับ 03 18 77 49 รูด 3 เด้อจ้า ผู้เฒ่าเมืองอุบล เพิ่นมีเลขสามตัวนำเด้อจ้า ถ้ามัก ถ้าชอบของเพิ่นกะแคปหน้าจอไว้ได้เด้อจ้า สามตัวเพิ่นก็มีหลายอยู่ 318 318 นี่สวยพี่น้อง หนุ่มสุพรรณ รูด 6 กับ 7 68 69 78 79 หนุ่มสุพรรณส่วนมาก เลขลาวเพิ่นบ่ค่อยเข้าปานใด เพิ่นจะเข้าเลขไทยเนาะจ้ะ งวดที่แล้วเพิ่นก็หลุดมั้ง หนุ่มสุพรรณ ใบเขียวแอดมินโฮ รูด 5 กับ 7 เม็ดเดียว 55 กัน 57 77 555 255 รูด 5 ปาด ใบเขียวนี่คือสิมัก 5 เนาะพี่น้อง งวดที่แล้วนี่เพิ่นก็ให้ 811 มาเด้ หวยออก 911 เนาะพี่น้อง เสียดาย แต้มเดียว แต่เพิ่นให้ 11 อยู่ จ้า แอดมินโฮเด้อจ้ะ ต่อมาใบนี้เลยจ้า เด่น 0 กับ 9 01 02 22 91 92 101 091 ใบนี้เพิ่งเคยเอามาเด้อจ้ะ ก็บ่รู้กันว่าเพิ่นเข้าบ่ สายด่วนประเทศลาวแม่สุรี เด่น 8 83 84 85 86 49 82 มั่นใจ 82 ระวัง 88 แม่สุรีเด้อจ้า แอดสายฟ้า รูด 1 12 13 14 15 16 17 เด่น 13 14 16 จ้า แอดสายฟ้า แอดนาย รูด 6 กับ 8 75 76 78 95 96 98 15 16 18 เด่น 6 กับ 8 เด้อจ้า แอดมะยมแดง เลขวิน 89012 เพิ่นเน้น 2 เด้อจ้า 21 20 29 27 28 เน้นเน้น กาญจนดิษฐ์เด่น 6 65 65 95 66 96 เด่น 65 เด้อจ้ะ ใต้ฟ้ารูด 1 13 15 16 18 โอ้ย มีแต่คนให้ 1 แท้เนาะ บัดมื้อนี้ 1 เด่นอยู่เด้อพี่น้องงวดนี้ มหาโชคเด่น 1 กับ 3 16 12 18 32 38 36 งวดนี้น่าสิเด่น 1 เด้อพี่น้อง เบิ่งๆ ล่ะ มะม่วงนำโชค รูด 5 กับ 8 50 51 56 80 81 86 105 180 01 8105 แอดมะยมแดง ใบนี้เพิ่นน่าสิเป็นอาจารย์สมัยเด้อจ้ะ รูด 0 กับ 1 02 12 201 08 18 801 แอดสมัยเด้อจ้า แอดกรใบฟ้ารูด 0 01 02 03 08 09 01 01 02 102 แอดกรใบฟ้าจ้า หรือแอดกรกาฬสินธุ์ น้าอ้วน รูด 9 กับ 0 99 00 98 09 97 08 96 07 199 198 108 น้าอ้วนเด้อจ้า ใบนี้เลยจ้า แอดวันชัย เด่น 2 กับ 7 27 29 20 21 79 70 71 77 729 970 แอดวันชัย เลขเด่นเพิ่นเข้าดีอยู่เด้อจ้า มาเบิ่งใบสุดท้ายของเฮา เด่น 1 กับ 9 เอาไปจับกับแอดวันชัยได้เด้อพี่น้อง แอดวันชัยเพิ่นเด่น 2 กับ 7 ก็จับ 12 17 นี่ 92 97 ก็ได้เด้อนี่ เลขเด่นใบนี้เข้าดีๆ เด้อพี่น้องเด้อ งวดที่แล้วก็เข้า 0 เนี่ย 90 เด้อพี่น้อง ลองเอาไปจับเบิ่งเด้อ น่าสิเด่น 9 แล้วล่ะงวด เอ้ย น่าสิเด่น 1 เด้องวดนี้เด้อ เพราะว่าส่วนมากที่เบิ่งๆ มาน่าสิเข้า 1 มากกว่าละมื้อนี้ เด่น 1 จ้า ขอบคุณที่รับชมจ้า